นี่นะครับเรา แคมปิ้งนะครับ ดูนะครับวันนี้ นี่นะครับพระเอกรูปหล่อ <laughs> ไฟ นี่นะครับ มีย่างนะครับบาร์บีคิวนะครับ ย่าง กำลังย่างอย่างอร่อยเลยนะครับ บรรยากาศนี่หายากนะครับผม มีที่เขาวงเท่านั้น <laughs> นี่นะครับ จบจบจบ โอ้โหนะครับมาก็อยากแคมปิ้งด้วย เอากูใช่ไหม วันนี้
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ ขอเสียงไดโนเสาร์หน่อย รู้สึกเป็นยังไงคะวันนี้
อันนี้รู้สึกเย็นมาก
วันนี้ทำอะไรกินคะเนี่ย ออกค่ายแคมปิ้งเหรอ
ใช่
พรุ่งนี้จะแคมปิ้งไหมคะ ฮะ
ฮะ
พรุ่งนี้จะมีแคมปิ้งไหม
มี
โอ้โห คนจัดปาร์ตี้ว่าไงคะ
ตามนั้นครับ
โอ้ พรุ่งนี้สงสัยต้องเป็นป๊อปคอร์นกับขนมทอดนั่นแหละ
มาเชื่อป้าคำ
นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ
โอ้โห ดู